บวชชีกล้วยไข่ลูกตาลเชื่อมจ้า เสร็จแล้วจ้า เสิร์ฟได้แล้วค่ะ วันนี้เราจะทำบวชชีกล้วยไข่ค่ะ ใส่น้ำค่ะ ใส่เกลือลงไปในน้ำ เราก็จะปอกกล้วยจ้ะ อันนี้กล้วยสุกงอมนะคะ กล้วยไข่ค่ะ กล้วยไข่ สุกงอม เราจะปอกกล้วยแช่ล้างน้ำเกลือนะจ๊ะ น้ำผสมเกลือ ปอกลอกเส้นใยออกจ้ะ เราจะทำทั้งลูกเลยก็ได้นะจ๊ะ ไม่ต้องหั่นก็ได้นะตามชอบ กล้วยไข่ลูกไม่ใหญ่เราจะไม่หั่นเป็นชิ้นก็ได้นะคะ เราจะบวชทั้งลูกเลยก็ได้นะ หั่นตามชอบเลยจ้ะ แต่วันนี้แม่ตุ๊กจะหั่นครึ่ง ลูกไหนใหญ่หน่อยก็จะหั่นครึ่ง ลูกไหนเล็กๆก็จะใส่ทั้งลูกเลยจ้ะ ตามชอบเลยจ้า ประมาณแบบนี้นะคะ เราจะล้างด้วยน้ำเกลือจะได้ไม่ดำนะคะ เราจะหั่นจนหมดเลยนะคะ แล้วเราจะไปทำน้ำกะทิกันจ้า หางกะทิจ้า ใบเตย น้ำตาลจ้ะ เกลือ หัวกะทิจ้า เปิดไฟอ่อนนะคะ ไฟไม่แรงนะ ใช้ไฟอ่อน คนให้น้ำตาลและเกลือละลายดีจ้า คนเรื่อยๆนะจ้า ให้กะทิร้อนขึ้นมา แต่ไม่ให้แตกมันนะ ใส่กล้วยไข่ลงไป ลูกตาลเชื่อม ตาลเชื่อม ใส่ลูกตาลเชื่อมลงไปค่ะ รอให้น้ำกะทิร้อนมานิดนึงก็เสร็จแล้วค่ะ ก็สุกแล้ว เดือดร้อนเฉยๆค่ะ ไม่ให้แตกมันนะคะ โอเคค่ะ ปิดไฟ พร้อมเสิร์ฟได้แล้วจ้า ตักเสิร์ฟเลยจ้าเสร็จแล้วจ้า บวชชีกล้วยไข่ ลูกตาลเชื่อม มาจ้า ทำแล้วก็ต้องกินค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ บวชชี บวชกล้วยไข่ ลูกตาลเชื่อมค่ะ อืม กะทิมัน มันตัดเค็มหน่อยๆอร่อยจ้า หอมกล้วยไข่ของเราแล้วก็ลูกตาลเชื่อมค่ะ ยังร้อนอยู่นะคะ อืม ยังร้อนอยู่นะคะ อันนี้ลูกตาลเชื่อมค่ะ อืม สดน้ำจ้า อืม กล้วยไข่จ้ะ บวชกล้วยไข่ ลูกตาลเชื่อม บวชกล้วยไข่ลูกตาลเชื่อม พอดี กลับบ้าน แม่ตัดกล้วยไข่ให้ค่ะ แม่ปลูกกล้วยไข่ไว้ที่สวน พอดีแก่จัดพอดีสุกพอดีแม่ก็เลยตัดมาให้ ก็เลยเอามาบวชกล้วยไข่ แล้วก็ใส่ลูกตาลเชื่อมด้วยจ้ะ อร่อยค่ะ อืม อร่อย ลูกตาลเชื่อมด้วยค่ะ ใส่ลูกตาลเชื่อมด้วย อืม แซ่บอีหลี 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 หวานหอมมัน กลมกล่อมค่ะ อืม อืม อร่อยค่ะ อร่อยมากเลย หอมหวานมันค่ะ รสชาติกลมกล่อมลงตัวเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีกล้วยไข่เยอะๆนะคะ ไม่รู้จะทำเมนูอะไรบ้าง อย่าลืมนะคะ บวชก็ได้นะจ๊ะ บวชชีค่ะ บวชชี บวชชีกล้วยไข่ ใส่มะพร้าวอ่อน หรือว่าลูกตาลเชื่อมแบบนี้ก็ได้จ้า ลองทำทานนะคะ อร่อยค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบเมนูนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กระดิ่งให้แม่ตุ๊กด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้แม่ตุ๊กลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า